สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นเมนูลดน้ำหนัก ซึ่งทำจากของเหลือในตู้เย็นนะคะ เราจะไม่ทิ้งนะคะ เรามาทำเป็นอาหารใหม่สไตล์ญี่ปุ่นได้ค่ะ อันนี้พี่ก้อยก็มีเต้าหู้ซึ่งซื้อไว้วันก่อนในตู้เย็นนะคะ ก็เอามาทอดแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ใช้น้ำมัน แล้วก็เอาไข่ค่ะ วันนี้จะมี3เมนูนะคะ พี่ก้อยใช้ไข่2ใบนะคะ กับไข่ขาวนะคะ ซื้อเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ อันนี้จะเป็นไข่ขาวอย่างเดียวนะคะ ซึ่งเขาแยกไว้แล้วนะคะ ก็จะใช้ไข่ไก่2ฟองนะคะ ผสมกับ ไข่ขาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำไข่รวนกันค่ะ นี่นะคะในช่วงที่เราลดน้ำหนักนะคะ โปรตีนนะคะสำคัญมากจริงๆค่ะ แล้วก็ปรุงนิดหน่อยนะคะ ด้วยซอสถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็เกลือกระเทียมนิดนึงค่ะ พี่ก้อยก็จะเพิ่มวิตามินจากผักนะคะ จากมะเขือเทศนะคะ ซึ่งใส่ในไข่เจียวเนี่ยมันเข้ากันแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ มาดูเต้าหู้ของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เต้าหู้อันนี้นะคะ จะเป็นเต้าหู้แบบแข็งนะคะ โปรตีนสูงนะคะ ทานช่วงลดน้ำหนักเนี่ยดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะมาทอดไข่เจียวนะคะ ไม่ใช่สิไข่คน เขาเรียกว่าไข่อะไรอ่ะ ไข่มั่ว <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะคะ ซึ่งพี่ก้อยชอบทำทานนะคะ เพราะว่ามันง่ายดี แล้วก็ไว แล้วก็ลดน้ำหนัก ได้นะคะ เพราะว่ามันมีโปรตีนเยอะมากเลยค่ะ เหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือข้าวนะคะ อันนี้เป็นข้าวกล้องกับข้าวสวยนะคะ ปกตินะคะ ของเซเว่น พี่ก้อยก็มาต้มรวมกันแบบนี้นะคะ ทำเป็นข้าวต้มนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องควีนทานด้วยนะคะ อันนี้ก็ ตัดเต้าหู้นะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ เต้าหู้นะคะ มีโปรตีนสูงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทำจากถั่วเหลืองนะคะ พี่ก้อยจะทานประจำนะคะ ช่วงลดน้ำหนักหรือจะทำเป็นสลัดเต้าหู้ในมื้อเย็นนะคะ กินแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ซอสโชยุแล้วก็วาซาบินะคะ ไอเดียง่ายๆนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าช่วงลดน้ำหนักจะทานอะไรดีนะคะ มาดูคลิปของพี่ก้อยนะคะ ได้ไอเดียหลากหลายเมนูไปทานช่วงลดน้ำหนักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่เหลือ นะคะ ก็จะมาต้มรวมกันเป็นข้าวต้มแล้วก็ใส่สาหร่ายเข้าไปนะคะ อันนี้นะคะซุปมิโซะนะคะที่เหลือจากวันก่อนนะคะพี่ก้อยทำไว้เยอะนะคะ แล้วก็เหลืออยู่ถ้วยนึงนะคะ พี่ก้อยก็เอามาอุ่นนะคะ ซึ่งในซุปมิโซะก็มีโปรตีนจากเต้าหู้เช่นกันนะคะ แล้วก็สาหร่ายนะคะ พี่ก้อยก็จะทานกับเส้นขนมจีนค่ะ เส้นขนมจีนก็เหลืออีกเหมือนกันนะคะ จากส้มตำวันก่อนนะคะ ก็เอามาใส่นะคะ เป็นแทนเส้นบะหมี่นะคะ เพราะว่าขนมจีนเนี่ยแคลอรี่ไม่สูงนะคะ ขนมจีน 100 กรัมนะคะ ให้พลังงานเพียงแค่ 77 กิโลแคลอรี่ค่ะ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าขนมจีนเนี่ยให้พลังงานสูงนะคะ ลองเอาไอเดียเนี้ยไปปรับใช้กันดูนะคะ อาหารเหลือเราก็ทำเป็นเมนูสุขภาพได้อย่างนี้อย่างที่เห็นนะคะ ไอเดียง่ายๆนะคะ ลองไปเอาทำทานกันดูนะคะ ประหยัดด้วยนะคะ ไม่ต้องทิ้งของเหลือในตู้เย็นค่ะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ